กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเช้า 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 ลำก่อน ฝีมือหนูอร่อยไหม ฮะ
อร่อย
อร่อย ถ้าไม่อร่อยไม่ได้กินละ กินข้าวกับเกลือละ
กันอร่อยกันคือเนาะ
กำบึให้ไอ้มั่ว มันมารอกินแล้ว อีปลากับอีปอน เจ้าอีปอนของหวานกูนี่ มารอกินอ่ะ
มันเป็นไงที่ว่าก็เขาจะมากินกันคือเนี่ย น้องครอบ
น้องครอบอยู่ทางใด
น้องครอบก็หลายปีกว่านี้นะ
ทางสันป่าตองอะไรพวกนะ
ฉันอยู่กับจังมิ่งนี่แหละ
ทางนี้นะ ทางบ้านสันตอง ไหนบ้านสันตอง
น้องขอบอ่ะ
คนบ้านนี้ไปอยู่พู้นนะ
อันนั้นอากาศเนี่ยถามเขาเลย จะจิ้มเองนะ จิ้มมาเก็บน่ะ ก็เลยมันอินนาเนี่ย เดี๋ยวมันเดียวเป็น
มันเปลี่ยนคนแล้ว มันเปลี่ยนคนแล้ว มันลาออกแล้วมั้ง ลาออกแล้วมั้ง
เขาไม่เอาเลยนี่ที่ไหนที่เบาเลยน่ะ น้องขอบ น้องขอบก็น้องขอบ
แลงต้มปลา อ่ะ ปลามันแช่แข็งอยู่
มาบุกเนี่ย เดี๋ยวจะออกไปนะ มาอีกแม่นะ
ออกแล้ว 200 ทวงเอาเด้อ
ปลาบุกมันนั่นก็ออกนะแหละ
ตอนนั้นยายทวงเอากับลูกยาย
ถ้าอ่านแล้วคุณพายไปเป็นครู ไปมาสอนนี่นะ คุณครูสอนนี่เนาะ
เ
จ้าเอง นี่นะ
มัน
นั่นได้ตุ๊ลุงเลิศ
กินก่อน กินก่อน
บ่าแล้วนั่นเอง เพิกถาบฟาง เพิกถาบฟาง ไทยไปลุงเลิศ แต่เฮาก็ได้ แล้วคุณพายก็เดิน แล้วคุณพายก็เดิน ได้ไปแล้ว แล้วคุณพายก็ตู้ด้วย มันมีแบบใบ แบบน้อย มีแบบน้อย แบบใบ แบบน้อย น้อย น้อย
ก็ลำเหมือนกันดู คั่วไข่ใส่ คั่วไข่ใส่แหนมเนี่ย ลำนะ คนที่ชอบกินพริกน้ำปลา พริกน้ำปลากินกับพริกน้ำปลาหัวหอม อร่อย ของแปลกไม่เคยกินนะ ดีกว่ากินคั่วใส่ไข่มดแดง ไข่มดแดงมันยังเหือ มันได้ก็บ่กิน ไข่มดแดง กินข้าว กินข้าว คุณแม่ก็อร่อยใหญ่เลย คั่วไข่ใส่มดแดง คั่วไข่ใส่แหนมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มะโอ มะโอ แกะเปลือกคืนนี้ เช้ามาเราก็เอามาแกะกินทีละชิ้น พี่น้อง มันจะลำก่อ
โอ้ หวาน
หวาน เหมือนเราใส่น้ำตาลเลยอะ เออ แม่ค้าก็มาแล้ว ใหญ่เด้อ
แม่ค้า
ฟ้ามืดฝนนะ
ว่ามาเลย ตกจริงๆ นะ
ฟ้ามืดฝน
ตกที่เหี่ยวเลย
มันตัดมันลงเนี่ย มันออกยอดใหม่เนี่ย ออกยอดใหม่ ออกยอดใหม่
นี่จังหวัดเชียงราย
ยังไม่ได้เคลียร์ ยังไม่ได้เคลียร์ จะส่งนี่อ่ะ ว่าจะต้มปลา ปลาก็โตนั่นน่ะ อ๋อ ของแกมัน 10 บาทแล้ว นี่ 10 บาทแล้วเนี่ย 10 บาท ต้มปลา ต้มปลา จะต้มปลา เป็นไง เป็นยังไงนะ ต้มปลาเหมือนเดิม เช้านี้คั่วไข่ คั่วใส่ไข่ใส่แหนม ก็ซื้อจิ้นกับโตนั่นแหละ ซื้อจิ้นกับโตแล้วก็ไปผัดที่ อันนี้ก็เอามา ไอ้ส้มก็เอามา ก็มาเปาะเปาะเปาะกัน สับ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  หั่นใส่
ลูก
เป็นแหนม อ๋อ ไม่ต้องห่อ ก็มาคั่วใส่ไข่นี่ ใส่ตู้เย็นไว้ มื้อแลง มื้อแลง ต้มปลา
ผักชี
เออ ผักชี มะเขือส้ม ต้มปลามื้อแลง
จะอื่นยายมียา
ไปมีหยัง โตก็มีผลไม้อะ มีหมดเลอะหมดเตอ จะไปเอาหยัง เอาหยังครับ มา อันนั้นก็มี มังคุด มังคุดอะ มะโอก็มีเนี่ย หวานเนี่ย จะไปซื้อหยังคุณแม่ จ่ายสตังค์นักบ่ดีเด้อ หัว เอาไว้แล้วก็ไป